เกษตรกรในพื้นที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลได้ไปศึกษาดูงานเรียนรู้การปลูกส้มโอทับทิมสยาม และเกิดความประทับใจจึงซื้อสายพันธุ์และนำกลับมาทดลองปลูกที่บ้าน โดยใช้พื้นที่หนึ่งไร่เป็นพื้นที่นาร้างมาปรับปรุงดินและปลูกส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามจำนวน ยี่สิบแปด ต้น ปลูกได้เพียง สาม ปีก็เริ่มให้ผลผลิต ปัจจุบันปลูกมา ห้า ปี ปีที่ผ่านมาได้ผลผลิต หกร้อย ลูก ปีแรกเปลือกจะหนา ส่วนรสชาติจะหวานน้อยกว่าของจังหวัดนครศรีธรรมราช และจะอมเปรี้ยวเล็กน้อย และสีจะออกสีชมพูอ่อน นายลมหลีพงหลงอายุ หกสิบเจ็ด ปี เกษตรกรหมู่ที่สอง ตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลบอกว่า จากการที่ตนเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอจึงพาไปศึกษาดูงานอยู่เสมอ โดยเฉพาะการไปดูงานที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ปลูกส้มโอทับทิมสยาม รู้สึกชอบมากเห็นว่ามีพื้นที่ว่าง และในพื้นที่อำเภอควนโดนยังไม่มีใครปลูกส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม จึงปรับพื้นที่นาร้างปลูกส้มโอ เพียง สาม ปีส้มโอเริ่มให้ผลผลิต แต่ปีแรกประสบปัญหาน้ำท่วม ส้มโอให้ผลผลิต หกร้อย ลูก เสียหายไป สองร้อย ลูก มาปีนี้ก็ดูแลอย่างดี ขณะนี้ส้มโอเริ่มให้ผลผลิต โดยล็อตแรกจะเก็บได้ประมาณต้นเดือนมิถุนายนนี้ และปีนี้ให้ผลผลิต เจ็ดร้อย ลูก ซึ่งส้มโอเป็นผลไม้ที่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปีและมีตลาดรองรับ โดยปลูกเองจำหน่ายเองแต่ผลผลิตมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ โดยเฉพาะส่งขายเกาะหลีเป๊ะมีเท่าไหร่เอาไม่อั้น ส่วนตลาดในพื้นที่จะขายเป็นลูก น้ำหนักอยู่ที่ลูกละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมถึง สองจุดแปด กิโลกรัม ลูกใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และเล็ก แปดสิบ บาท เพราะต้องการให้คนในพื้นที่ได้กินส้มโอทับทิมสยามของบ้านเราเอง รสชาติส้มโอทับทิมสยามของตนจะมีความเข้มข้นไม่เท่าของจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ถือว่าเป็นรสชาติที่ถูกปากคนสตูล แต่ละพื้นที่ที่ดินต่างกันสิ่งแวดล้อมต่างกันทำให้รสชาติที่ได้ก็แตกต่างกันด้วยค่ะ ทางด้านนางสาวสุดาวรรณ สมัทนาถ นักวิชาการส่งเสริมเกษตรชำนาญการเกษตรอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลบอกว่า การปลูกส้มโอทับทิมสยามของนายรมดีเกิดจากความสนใจหลังจากไปดูงานที่บ้านแสงวิมาน อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงซื้อพันธุ์มาปลูกในพื้นที่นาร้าง ทางเกษตรอำเภอควนโดนได้เข้าไปให้คำแนะนำการปลูกดูแลรักษาและปัญหาโรคแมลง โดยแปลงนี้เป็นแปลงตัวอย่างการปรับเปลี่ยนนาร้างเป็นแปลงผลไม้ และเป็นแปลงเรียนรู้ในเรื่องการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินการใช้ปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งส้มโอทับทิมสยามในพื้นที่อำเภอควนโดนมีปลูกสามราย และส่วนของนายรมหลีถือว่าประสบผลสำเร็จเพราะผลผลิตได้ออกจำหน่ายแล้ว ผู้สนใจสามารถสอบถามผลผลิตหรือศึกษาดูงานได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า สอง สอง เก้า สาม แปด ค่ะ
ได้ประชุมที่เกษตรซึ่งเกษตรป่าไปรายงานที่ ไอ้นครแสงวิมาน ซึ่งไปติดใจ ในการลบมา ได้สั่งพันธุ์มาปลูก
พื้นที่ที่ปลูกนี่เป็นพื้นที่
พื้นที่
น่า
หน้าหน้าเล็กเมื่อก่อน ซึ่งมา
มาปรับ
ขุดคูปรับสภาพ
ตอนนี้ปลูกมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้ก็ ห้าปีกว่า
ใส่ผลผลิตหรือมา
ผลผลิตก็พอใจได้อยู่ตอนนี้
ปีนี้อ่ะได้ประมาณกี่ลูกนะ
ปีนี้ประมาณก็น่าว่าสักหกร้อยลูก
ตลาดของเราอะค่ะตลาด
ตลาดนี้ป่าไป ตลาดกลางที่สตูล มีแม่ค้า รับ ซึ่งก็ไปส่งที่ลิเป้
อ๋อช่วงนี้เป๊ะด้วย
ครับ
อืม ผลผลิตนั้นที่ออกมามาสองปีแรกอะมันเป็นมันผือมั่งมัน มันรสชาติแล้วก็สีมันผือมั่ง
รสชาตินี่มันจะ จางๆไม่เหมือนกับของที่แสงวิมาน เราที่ต้นฉบับนั้นมันก็มันแดงดี แต่ของเราก็ชมพู
ตัวอ่อน
ชมพูเอ่ออ่อนๆซี่ซี่
ๆอืม สีซีกว่า
เออ
ค่ะ
รสรสชาติก็
ไม่ได้
อ่อนๆ เออ
อืมคิดว่ามันเป็นที่พื้นที่ไหมทำไม
น่า คิดถือว่าน่าว่าเป็นในพื้นที่เราว่าที่หนูเป็นพื้นที่กล้วยน้ำกล้วย
น้ำค้อย
อ่า